การที่เรามีความคิดว่าฉันไม่ดีพอฉันไม่เก่งพอฉันทำไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากวันไหนรู้ไหมวันที่เราไม่ลงมือทำวันที่เราไม่ได้เริ่มทำมันจริงๆอ่ะความคิดลบๆเนี่ยมันจะเข้ามาในหัวแต่ว่าเวลาเราพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ยคนที่ได้ยินคนแรกน่าจะเป็นใครเราถูกไหมคะพูดไปเรื่อยๆบ่อยๆมันบั่นทอนความรู้สึกอะสุดท้ายเราก็ไม่มีพลังงานไม่มีกำลังใจออกไปต่อสู้ชีวิตดังนั้นง่ายที่สุดเลือกที่จะบอกตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันทำได้นะ ฉันพัฒนาได้นะฉันเติบโตได้แม้กระทั่งเราได้ทำอะไรบางอย่างผิดพลาดให้อภัยตัวเองค่ะแล้วลุกขึ้นมาเริ่มใหม่มันไม่มีหรอกที่คนคนหนึ่งทำได้แล้วคนอย่างเราจะทำไม่ได้ ใครหลายคนชอบคิดว่าความสำเร็จตรงข้ามกับคำว่าความล้มเหลวเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันอยู่ฝั่งเดียวกันมันต้องทำแล้วมันอาจจะเจอปัญหาล้มแล้วเราก็ลุกวันหนึ่งเราจะสำเร็จแต่ความสำเร็จมันอยู่ตรงข้ามเลยกับคำว่าไม่ทำอะไรเลยวันนี้คุณเลือกที่จะอยู่เฉยๆอะไม่ทำอะไรเลยคุณไม่สำเร็จแน่ๆแต่ถ้าคุณล้มแล้วคุณลุกล้มแล้วลุกวันหนึ่งคุณสำเร็จแน่นอนคนที่เขาประสบความสำเร็จเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่ความพยายามครั้งเดียวอะแล้วมันทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จเขาก็ต้องล้มลุกคลุกคลานต่อสู้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า อะไรที่มันไม่ได้ทำให้เราตายแปลว่ามันทำให้เราโตตัวอย่างเช่นเราไปเจอปัญหาใหญ่แต่เพราะปัญหานั่นแหละมันเลยทำให้เราโตขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันคือการเรียน